ร้านรับฝากกล้องราคาดีที่สุด ใครที่กำลังมองหาร้านรับฝากกล้อง Mirrorless กล้อง DSLR หยุดดูคลิปนี้ ร้านที่ให้ราคาดีที่สุด วันนี้เรามีเรทราคารับฝากเริ่มต้นมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ Canon EOS 90D บวก kit lens ราคารับฝากเริ่มต้น 15,000 ถึง 18,000 บาท Sony A73 Body ราคารับฝากเริ่มต้น 20,000 ถึง 24,000 บาท Fujifilm X-T302 บวกเลนส์ราคารับฝากเริ่มต้น 12,000 ถึง 15,000 บาท Nikon Z62 Body ราคารับฝากเริ่มต้น 22,000 ถึง 27,000 บาท Olympus OMD EM14 ราคารับฝากเริ่มต้น 8,000 ถึง 12,000 บาท
ได้เงินสดทันที เต็มจำนวน ไม่มีหัก เงื่อนไขง่าย ค่าฝากไม่แพง มีสาขาทั่วกรุงเทพ เดินทางสะดวก ทักไลน์ได้เลย @2plus มีทีมงานตอบไว